สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจักรพรรดิพงศ์ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และพระองค์ที่สามในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี ประสูติเมื่อวันอังคารเดือนสอง แรมสามค่ำปีมะโรง ตรงกับวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เล่ากันว่าพระองค์มีพระอุปนิสัยสงบเสงี่ยมและจริงจังเอาการเอางานเป็นอย่างยิ่ง ดังปรากฏในคำกลอนสังเกตพระอัธยาศัยเจ้านายเมื่อยังทรงพระเยาว์ว่า พูดอะไรไม่เท็จท่านกลาง เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี มีพระโสธรภราดาภคินีสามพระองค์คือ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจันทรมณฑล โสภณภควดี กรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ สาม สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช ต้นราชสกุลภาณุพันธุ์ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสเรียกเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมีว่าท่านกลาง เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี เป็นเจ้านายพระองค์หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปการปกครองในช่วงต้นรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีพระองค์แรกของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ทรงวางรากฐานการดำเนินงานของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ และทรงกำหนดระเบียบวิธีการจัดเก็บภาษีอากรอย่างเป็นระเบียบ และทรงดำรงตำแหน่งเป็นสภาที่ปรึกษาในพระองค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ซึ่งต่อมาเรียกว่าองคมนตรี ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาพระองค์เป็นเจ้านายต่างกรม มีพระนามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมหลวงจักรพรรดิพงศ์ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนากรมหลวงจักรพรรดิพงศ์ขึ้นเป็นกรมพระจักรพรรดิ